ชานนท์คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เริ่มต้นมาลิ้นก็จะพันกันซะแล้ว นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมีเตะกลางสัปดาห์กันค่อนข้างที่จะแน่นเลยทีเดียว วันนี้มี สี่ คู่ครับหยิบยกมานอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับไบรตันนะครับเชลซีเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับเวสต์แฮมเจอกับลิเวอร์พูลครับแล้วก็นัดนี้อาจจะเป็นนัดชี้ชะตาแชมป์นะครับซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะครับส่วนทางด้านของ โคปาอิตาเลียครับนะครับอินเตอร์มิลานเจอกับยูเวนตุสนะครับ rerun กันอีกเกมหนึ่งครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็ ห้าตัวชัวร์แน่สำหรับค่ำคืนนะครับแห่งวันพุธแบบนี้ก็ต้องไปลุยกันเลยนะครับก่อนอื่นสรุปผลบอลเมื่อวานที่ผ่านมากันหน่อยก็ถือว่าชัดเจนกันเลยทีเดียวนะครับวิเคราะห์กันไปหกตัวครับเมื่อวานครับวูฟตันนะครับเอาสามารถเอาชนะนะครับคริสตัลพาเลซไปคู่นี้ก็พลิกล็อกนะครับผิดคาดไปพอสมควรนะครับแล้วก็แอสตันวิลล่าชนะฟูลแลมไปได้จริงๆครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เลสเตอร์กับลีดจบที่ผลเสมอจริงๆนะครับก็สวยงามเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ส่วนลาลิก้าสเปนสามคู่ผมให้ถูกเกือบทั้งหมดเลย นะครับถูกหมดแล้วนะโอซาซูน่านะครับวิเคราะห์ว่า หนึ่งศูนย์ ด้วยก็ถูกนะครับตามนั้นเลยแล้วก็คิโลน่าครับบอกแล้วนะครับเป็นทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีจริงๆครับในซีซั่นนี้กดทางด้านของเรอัลมาดริดไปถึงสี่เม็ดนะครับสี่ประตูต่อสองนะครับสวยงามเลยแล้วก็เรอัลเบติสนะครับเสมอกับโซซิดาดเนี่ยครับผลผลเสมอค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆนะครับสำหรับเมื่อวานหกตัวชัวร์แน่ผมพลาดแค่วูฟตันคู่เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเมื่อวานนะวันนี้ไปลุยกันต่อเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ วิเคราะห์บอลคู่แรกครับวิเคราะห์บอลคู่พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างทางด้านของ Nottingham Forest เจอกับไบรตันนะครับ Forest ก็เสี่ยงตกชั้นอย่างแน่นอนส่วนไบรตันนะครับมีลุ้นอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับอันดับที่ห้าที่หกอาจจะมีลุ้นนะเพราะแข่งน้อยกว่าเพื่อนเลยแค่ยี่สิบเก้าเกมนะครับส่วน เพื่อนๆที่เตะไปก่อนหน้านี้เนี่ยเตะอย่างแอสตันวิลล่าเตะไปถึงสามสิบสามเกมแล้วนะครับไบรตันยังคงเหลือเกมคงค้างค่อนข้างเยอะดังนั้นปีนี้เนี่ยมีลุ้นจบอันดับ top six อ่ะผมแค่ให้ six นะผม six อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ไบรตันบุกมาต่อหนึ่งลูกเลยครับค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับราคาพูเป็นต่ออยู่สามเท่านะครับสูงต่ำเปิดสองลูกครึ่งครบสามนะครับชัดเจนว่าไบรตันได้เปรียบเยอะจริงๆครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับที่สิบเก้านะครับตอนนี้เนี่ยเตะไปแล้วสามสิบสองเกมนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สามสิบสามจะเหลืออีกสี่แมตช์อ่าอ่าจะเหลืออีกหกแมตช์เท่านั้นนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูในช่วงท้ายแบบนี้แล้วส่วนไบรตันอยู่อันดับที่แปดนะครับก็ต้องลุ้นกันไปมีสี่สิบเก้าแต้มนะครับเกมเยือนชนะไปเจ็ดนะครับเสมอสี่แพ้สี่ส่วนเกมเหย้าของทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้น้อยมากนะครับแล้วก็ออกหนักทางด้านของเสมอแล้วก็นะครับชนะซะส่วนใหญ่เลยทีเดียวนะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยเจ้าบ้านชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่นะครับในแง่ของการคีนราคาไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ นะครับในนัดล่าสุดที่เจอกับไบรตันเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับในเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับส่วนเกมของนอตติงแฮมฟอเรสต์เก้านั้นในบ้านเนี่ยนะครับแพ้ค่อนข้างยากนะแพ้แค่สามเกมนะครับเสมอไปสี่ชนะสองถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับแต่เป็นการเจอกันในเวทีแชมเปี้ยนชิพทั้งหมดเลยต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ลงไปนู่นเลยนะครับฟอเรสต์นะฮะตอนนี้สิบนัดหลังสุดยังคงไม่ชนะใครเลยนะครับนัดล่าสุดกินราคากับลิเวอร์พูลมาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็แพ้ไปสามประตูต่อสองสุดมันนะครับ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสำหรับผลงานเนี่ยนะครับมอร์แกนกิฟไว้รวมถึงเนโกวิลเลียมยิงทีมเก่าด้วยนะครับแล้วก็สถิติถึงไม่ค่อยสวยสดงดงามนะครับแต่กระทุ้งประตูได้คือแนวรับของลิเวอร์พูลพลาดมากกว่า นะครับก็ทำให้ส่งผลชนะไปนะครับ สามสอง สำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับแพ้แมนยู สองศูนย์ คาบ้านเลยนะครับเกมในบ้านสิบนัดหลังสุดแพ้ไปแค่สามเกมครับแพ้กับแมนยูนะครับนิวคาสเซิ่ลแล้วก็แมนยูแค่นั้นเองนะครับทางบอลถ้วยและบอลลีกนะครับส่วนเกมอื่นๆทีมอื่นๆเนี่ยนะครับสามารถต่อกรได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านนะครับ ส่วนทางด้านของไบรตันล่าสุดนะครับ ตกรอบ เอฟ เอ คัพนี่นะครับแพ้ลูกโทษให้กับแมนยูบดกันมาพอสมควรเลยนะครับสิบนัดหลังสุดแพ้ไปแค่สเปอร์ทีมเดียวเท่านั้นถือว่าสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับไบรตันนะครับไบรตันออกไปเยือนสิบนัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปแค่สเปอร์นะครับนอกนั้นเนี่ยเก็บเรียบทั้งหมดเลยแล้วก็มีการเสมออยู่สามเกมนะครับส่วนมากไบรตันเนี่ยบุกไปต่อเกือบทั้งหมดเลยนะครับต่อสโต๊กนะครับต่อบอลหมัดก็เก็บเรียบเก็บราคาไปเหมือนกันดังนั้นก็น่าลุ้นเหมือนกันครับสำหรับเกมนี้ของไบรตันนะฮะ ไบรตันนะครับเล่นราคา หนึ่งลูกแบบนี้ก็ทำผลงานได้ดีพอสมควรส่วนฟอเรสต์นะครับคาบ้านให้กับอาร์เซนอลย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก นู่นเลยนะครับเป็นรองในบ้านค่อนข้างที่จะไม่บ่อยนะสำหรับอ่ะฟอเรสต์บ่อยแต่ราคาไม่ไหลไปขนาดนี้นะครับสำหรับเกมในบ้านของฟอเรสต์นะฮะเกมในบ้านก็โดนเชลซีต่อหนึ่งลูกกินราคาไปนะครับส่วนมากก็แค่ครึ่งครบลูกเอง นะครับต้องลุ้นดูว่าไบรตันนัดนี้จะเอาจริงหรือไม่นะครับ แดนนี่เวลเบกอาจจะมีการบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาจากนัดที่แล้วนะครับซาโลมอนมาร์ชยังคงอยู่ครบนะครับนัดที่แล้วน่าจะเป็นไซโลมอนมาร์ชมั้งนะครับที่ยิงโอ้โหข้ามคานไปนะครับการจัดทัพวันนี้มาดูกันครับเบอร์ทานจอห์นสันขาดไม่ได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับกิฟไว้นะครับอวนิยี่นะครับในโกวิลเลียมดานิโลนะครับฟูเรอร์โรดี้นะครับอยู่ครบทั้งหมดนะครับส่วนไบตันนะครับหน้าเป้าเป็นอัลเดฟนะครับรวมถึงมิโตมะนะครับเอนซิโซนะครับมาร์ชแม็กอลิเตอร์นะครับไกเซโดค่อนข้างที่จะต้องสลับสับเปลี่ยนนักเตะเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยบทมาถึงช่วงต่อเวลาแล้วไปถึงช่วงยิงลูกโทษแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องพักนักเตะตัวหลักตัวจริงบ้างนะครับสำหรับทางด้านของไบรตันนะครับตัวที่น่าจับตามองในเกมนี้ก็ยังคงเป็นมิโตมะนะเกมลุกที่บุกอย่างพายุเลยนะครับนัดที่แล้วขาดแค่ความคมแค่นั้นเองครับสำหรับไบรตันส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ผมมองว่าในระบบทีมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ตัวนักเตะบางตัวอย่างเบอร์ทานจอห์นสันเนี่ยก็ยังคงน่าจับตามองครับในซีซั่นนี้นะนะครับเมื่อมีโอกาสเขาจบสกอร์อย่างแน่นอนครับสำหรับตัวนี้คมกริบเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่มันดันมีแค่ตัวเดียวไงนะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเล่นไปตามราคากันก่อนนะครับถ้าผมไม่มองในแง่ของวิเคราะห์เนี่ยฟอเรสต์เกมในบ้านโดดเด่นพอสมควรครับเมื่อเจอกับทีม ในระดับที่แบบว่าไม่ได้ที่จะสูงลิ่วขนาดนั้นนะครับอย่างสเปอร์แมนยูนะครับรวมถึงซิตี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมมองว่าเมื่อเจอกับไบรตันหรือเจอเชลซีอะไรก็สามารถต่อกรได้ดีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมคิดว่าสกอร์สูงน่าจะมีให้เห็นกันนะครับหนึ่งลูกไบรตันบุกมาต่อแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มไบรตันเนี่ยดีจริงๆครับแต่ว่าการ rotation นักเตะไบรตันก็น่าคิดเหมือนกันว่า ไบรตันเนี่ยจะก้าวผ่านราคาได้หรือไม่ครับสำหรับคู่นี้นะผมมองว่าอย่างนั้นมากกว่านะครับไบรตันจะก้าวผ่านราคาหนึ่งลูกได้หรือไม่นะครับแต่ผมมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยสกอร์สูงก็น่าที่จะสนใจเหมือนกันครับสำหรับคู่แรกแบบนี้นะฮะก็ไบรตันก็เบิกสกอร์ได้ดีอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านของฟอเรสต์เนี่ยมันจะมีตัวเด่นตัวดังโผล่มาสักหนึ่งตัวนะครับสำหรับบางมุมบางเกมนะซึ่งในนัดล่าสุดนะครับมันก็เนี่ยครับมันก็ยิงลิเวอร์พูลได้มันก็ไม่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแต่บทผลแพ้ผลชนะแค่นั้นเองนะครับที่มันจะออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่าสกอร์สูงก็น่าสนใจไปเหมือนกันนะครับสำหรับยืนพื้นฝั่งละหนึ่งเม็ดนะมีไปลุ้นเม็ดสามยังกินได้ครึ่งอ่ะผมคิดว่านะครับเกมนี้น่าลุ้นที่สกอร์สูงเหมือนกันนะครับฟันธงครับ คู่ต่อไปครับเชลซีเจอกับเดอะบีนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเชลซีที่ต้องเรียกหาฟอร์มเก่งอยู่พอสมควรนะตอนนี้นะครับเปลี่ยนโค้ชมาไม่รู้ต่อกี่คนกี่คนแล้วในซีซั่นนี้น่าจะ สามสี่ คนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเรามันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่พักหลังมาก็ฟอร์มอาจจะออกทะเลนิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับวันนี้เชลซีต่อครึ่งครบลูกนะครับเป็นต่ออยู่สามเท่าอย่างชัดเจนนะครับเกือบสี่เท่าซะด้วยซ้ำนะฮะส่วนราคาพูเสมอเนี่ยจ่าย สามจุดห้า นะครับโต๊ะก็ยังคงแอบกลัวๆนะว่าเชลซีเนี่ยนะครับจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเกมที่เหลือนะตอนนี้นะครับเชลซีเหลือทั้งหมดอยู่เจ็ดเกมนะครับนับเกมนี้ด้วยนะครับสูงต่ำไปที่สองลูกครึ่งนะครับไปลุ้นเม็ดสามกันเลยทีเดียวเชลซีอยู่ที่สิบเอ็ดครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบนะครับเกมในบ้านชนะไปหกเกมจากสิบหกนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเกมเยือนเนี่ยเน้นไปที่ผลเสมอซะส่วนใหญ่เสมอไปถึงเจ็ดเกมนะครับแพ้หกเกมชนะเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับเจ็ดเกมหลังสุดของทั้งคู่ อืมเชลซีทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับชนะไปถึงสี่เกมเสมอสองไปแพ้หนึ่งนะครับแต่ช่วงพักหลังมานะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเดือนเมษายนก่อนปิดนะครับเจอกันในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน สี่หนึ่ง นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับในซีซั่นนี้เสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดต้องมาดูว่าเกมนี้นะครับเชลซีกลับมาเล่นในบ้านเนี่ย นะครับต่อครึ่งควบลูกแบบนี้ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรนะนะครับปกติต่อลูกควบลูกลูกควบลูกครึ่งควบสองนะครับลูกครึ่งสองลูกควบนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับฟอร์มของเชลซีนะตอนนี้ก็ออกทะเลซะส่วนใหญ่นะครับสิบนัดหลังสุดชนะไปแค่สามเกมครับเสมอสองแพ้ห้านะครับปลดไปหมดเลยนะครับตอนนี้นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดมาคุมทีมเนี่ยตอนนี้สามเกมหลังยังคงไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้มาดริดไปกับสองเกมแล้วก็แพ้ให้กับไบรตันคาบ้านด้วยเละเทะนะครับสำหรับเชลซีนะตอนนี้นะครับส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดล่าสุดเสมอแอสตันวิลล่านะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับออกนำก่อนซะด้วยซ้ำแต่โดนทางด้านของดักลาสลุยเตรียมตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับสติอาจจะหลุดไปบ้างนิดนึงนะครับอีวานโทนี่ก็ยังคงเบิกสกอร์ได้ไบรอันเอมบูโมเนี่ยนะครับพักหลังมาอาจจะนะครับ drop ๆไปพอสมควรเลยนะนะครับในราคาแบบนี้ก็สูสีกันครับพอกินกันได้นะครับพอให้เห็นกันบ้างนักเตะที่คาดว่าน่าจะลงครับทางด้านของเชลซีวันนี้ชุดใหญ่แน่นอนครับฮาเวิร์ดนะครับสเตอร์ลิงฟิลิกนะครับโควาซิตนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสกองเต้กลับมาแล้วนะครับอัปริซิคิโกต้านะครับอ่ะนะครับอัสปริลิสซิเกต้านี่นะครับอัปริลิสเกต้าเออนะฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูเกมเกป้านะครับโฟเฟน่าซินบานะครับรวมถึงเบนชีวิลนะครับทีมงานของแฟรงค์แลมพาร์ดนะตอนนี้นับส่วนทางด้านของเบนฟอร์ดนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าเกมนี้เนี่ยนะครับอีวานโทนี่หรือเอมบูโมเนี่ยจะโชว์ผลงานได้ดีไหมแค่นั้นเองนะครับส่วนเกมในแดนกลางก็นะครับออนเยกานะครับดัมสกัสนี่นะครับเฮนรี่เจนเซ่นนะครับถือว่าใช้ได้นะนะเบนมีก็ไม่มีตัวบาดเจ็บทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่าความคมมากกว่านะครับใครจะคมกว่ากันนะครับซึ่งสถิติของเชลซีก็ยังคงไม่ดีอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วต่อวันนี้ต่อน้อยด้วยนะครับใครจะโดดเชลซีจะโดดลองเบนฟอร์ดมันฟอร์มมันก็บูบูทั้งคู่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรเลยนะครับมันเบนฟอร์ดอยู่ในช่วงที่ขาลงด้วย นะเอาจริงๆนะเบนฟอร์ดผมมองว่าอยู่ในช่วงที่ขาลงนะครับเชลซีบุกดีก็จริงขาดแค่ความคมครับจังหวะสุดท้ายเชลซีเนี่ยขาดขาดเกินเกินเป็นปกติเลยนะครับสำหรับซีซั่นนี้ชาวฟิลิกนี่ชอบเลยครับเสาคานนะ นะครับแต่ผมคิดว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับเชลซีเนี่ย นะฮะก็ยังกล้าต่อเขานะ ดูดิ นะครับเชลซีก็ยังกล้าต่อนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมมองว่าด้วยกลไกของราคาที่ออกมานะครับฟอร์มแบบนี้ยังคงกล้าต่อนะครับส่วนทางแล้วก็เบนฟอร์ดผมคิดผมมองว่านะเบนฟอร์ดอยู่ในช่วงขาลงจริงๆครับณช่วงเวลานี้ดังนั้นเกมนี้ผมคิดว่าเชลซีนะครับอาจจะมีโอกาสจบสกอร์ได้ด้วยแต่ผมคิดว่าน่าจะหูเดียวนะครับสกอร์สูงอาจจะไม่มีเห็นเชลซีนะครับวันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดถ้าพลาดอีกผมคิดว่าเหนื่อยแย่เลยนะครับดังนั้นเกมเรียกความมั่นใจเกมนี้ผมฟันธงว่าเชลซีนะครับขาดแค่การจบสกอร์แค่นั้นเองนะครับฟันธงไปที่ชอบเชลซีนะวันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะก้าวผ่านข้ามราคาที่ยังคงกล้าต่อให้นะครับไปกับเชลซีแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ฟันธงครับ คู่ถัดไปครับลิเวอร์พูลไปเยือนเวสต์แฮมนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะไปเยือนเกมเสื้อสีขาวที่ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับส่วนเวสต์แฮมตอนนี้อยู่ในช่วงนะครับขาขึ้นฟอร์มร้อนแรงดีดตัวเองมาอยู่อันดับที่สิบสี่แล้วนะครับแต่วันนี้ลิเวอร์พูลยังคงบุกมาต่อครึ่งลูกนะนะครับเป็นต่ออยู่สองเท่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ราคาพูเสมอเนี่ยจ่าย สามจุดหก ยังยังคงมีโอกาสเสมอนะครับสูงต่ำเปิดสองลูกครึ่งครบสามนะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่สิบสี่ครับดีดตัวเองขึ้นมาแล้วเกมนี้เป็นเกมที่สามสิบสองเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดนะฮะวันนี้ถ้าลิเวอร์พูลชนะนะแล้วก็ นะครับถ้าชนะเนี่ยนะน่าจะเอ่อ ครับคู่คี่กับสเปอร์พอสมควรนะสำหรับลิเวอร์พูลในปีนี้นะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับลิเวอร์พูลกดไปถึงแปดเกมนะครับเวสต์แฮมไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่แต่ในแง่ของการทำเงินเวสต์แฮมทำได้ดีนะครับสองนัดหลังสุดในเกมเวสต์แฮมเนี่ยไปเยือนลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับแพ้นะครับเกมแรกแพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเกมที่สองเนี่ยแพ้ หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับแต่เกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดในบ้านเนี่ยนะครับนัดล่าสุดเอาชนะไปได้ในเดือนอ่า พฤศจิกายนนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนู่นเลยนะครับดังนั้นเกมในบ้านก็ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับแต่มาเจอกับลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็อย่างว่าเลยครับนะเวสต์แฮมตอนนี้ลูกทีมของเดวิดมอยเนี่ยสิบนัดหลังสุดแพ้ให้กับนิวคาสเซิ่ลเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เวสต์แฮมอยู่ในช่วงที่ดีสุดๆเลยนะครับเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศทางด้านของคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยค่อนข้างที่จะเน้นพอสมควรสิบนัดหลังสุดกินราคาไปถึงเจ็ดเกมอะครับต้องเรียนตามตรงว่าตอนนี้นะครับยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนัดล่าสุดก็เผาบอลหมัดมา สี่ศูนย์ แล้วเป็นตัวเต็งของผมด้วยนะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับคิวแรนไรท์นะครับอ่ารวมถึงนะครับอ่าอันโตนิโออะไรก็ยิงนะฟาโบฟอนนอนนะครับหลายๆตัวเลยนะครับทางด้านของเกต้านี่นะครับ ก็ถือว่าชัดเจนสำหรับในช่วงนี้ของเวสต์แฮมนะครับฟอร์มดีจริงๆครับส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลสี่นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับกดลีดมากดนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เกือบพลาดท่าไปเหมือนกันนะสำหรับในนัดล่าสุดนะครับถึงฟอร์มจะดีก็จริงครับซาร่าดีโก้โจต้ากดไปสองประตูแล้วมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะด้วยสำหรับโจต้าที่ไม่ยิงประตูมาแล้วหนึ่งปะหนึ่งปีเนี่ยนะครับแต่ว่าภาพรวมของลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ไม่ดีเท่าที่ควรด้วยนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลตัวบาดเจ็บก็เริ่มหายกลับมาแล้วนะครับมาบาจิติกเจ็บไปหลายเกมแล้วนะครับรวมถึงทางด้านของฟิมิโน่นะครับที่อาจจะออกไม่ต้องอาจจะนะครับเจ้าตัวประสงค์ย้ายทีมน่าจะไปอยู่กับบาร์เซโลน่านะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูครับลิเวอร์พูลจัดทัพซาร่ากักโปโจต้านะครับเดวิด โจนนะครับแล้วก็ฟาบินโยเฮนเดอร์สันนะครับอาโนโกนาเดฟันไดโรเบอร์สันนะครับเบเกอร์ถ้าชุดนี้แผงหลังรั่วแน่นอนครับฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตีนเหยียบหน้าได้เลยนะครับ ส่วนในทางด้านของแผงหน้าซาร่านะครับก็ยังคงไว้ใจได้นะครับนูเยสที่ลงมาในเกมที่แล้วก็ลงมาได้แค่หวือหวากับเสากับคานแค่นั้นเองนะครับเจ้าตัวก็ยังคงขาดขาดเกินเกินนะส่วนกักโปก็อย่างว่านะครับ คือเก็บบอลไม่ค่อยได้นะครับ คือเอาบอลเรียกบอลให้กับตัวเองไม่ได้ต้องปรับต้องจูนกันนะครับส่วนโจต้าถ้ามีโอกาสเขาจบสกอร์แน่แต่ต้องยอมรับว่าแผงหลังโกนาเด้กับฟานไดตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมจริงนะครับโดนเกมลุกดีๆเนี่ยนะครับโดนเผาเครื่องอยู่เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับคู่นี้นะครับส่วนเวสต์แฮมครับกำลังเลื่องชื่อเลยครับนะตอนนี้อันโตนิโอก็ยังคงสวยงามเลยครับปาเกต้าก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับรวมถึงเบนลาฟมาด้วยนะครับจารอดโบเวนโทมัสซูเชกดิแคนไรท์นะครับดิแคนไรท์ยิงนี่โหโคตรโหดเลยนะครับนัดก่อนนะครับตูมหายเลยทีเดียวดังนั้นเกมลุกตอนนี้ผมคิดว่าสูสีกันนะครับวัดกันที่เกมรับมากกว่านะครับเวสต์แฮมเกมรับพักหลังมาก็เสียประตูยากเหมือนกันนะครับสำหรับเคอร์ซูมานะครับอาเกิร์สนะครับเคลสเวลแล้วก็คูฟอลนะครับฟาเบนสกี้ก็พักหลังมาเสียประตูน้อยนะครับส่วนลิเวอร์พูลกองหลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแผงหน้าก็มาระบบเดียวกันนะดังนั้นผมคิดว่าเกมนี้น่าจะวัดกันที่กองหลังเลยนะนะครับทั้งคู่นะครับผมคิดว่า ลิเวอร์พูลก็โดนแน่นะครับสำหรับกลไกของราคาตอนนี้เนี่ยนะครับราคาสองลูกครึ่งควบสามอาจจะมีเห็นกันแต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยบทสุดท้ายน่าจะจบที่เสมอ นะครับราคาเสมอถึงจะดีดไล่ไปขนาดนี้เนี่ยแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลนะตอนนี้อย่าพูดว่าเขากลับมานะครับถ้าดูจากเกมนัดล่าสุดอะยังไงแผงหลังมันก็เล่นไม่ได้นะครับดังนั้นคู่นี้ผมฟันธงที่ผลเสมอนะ นะครับน่าจะจบที่ผลเสมอลิเวอร์พูลไม่น่าที่จะนะครับบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมที่ตอนนี้กำลังลุ่งโลดได้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วง safe zone ถ้าชนะอีกสักสองแมตช์ก็น่าจะรอดพ้นแล้วนะครับสำหรับหนีโซนหนีตกชั้นอย่างเวสต์แฮมนะครับก่อนหน้านี้ร่วงไปอันดับที่สุดท้ายก็มีไหมเห็นแล้วนะครับแต่ว่าเดวิดมอยก็พิสูจน์ให้ทุกท่านทุกคนเห็นว่าเขาก็ยังคงคุมลูกทีมได้ดีพอสมควรดังนั้นเกมนี้ผมคิดว่าผลเสมอก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับเวสต์แฮมครับฟันธงครับ คู่ต่อไปนะครับคู่ตัดสินแชมป์นะครับอ่าซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่า ซิตี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเขาเพียบพร้อมจริงๆอ่ะนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับเป็นการสะดุดขาตัวเองตายมากกว่าแต่ผมเชียร์อาร์เซนอลนะผมเบื่อซิตี้แล้วไงซิตี้ถ้ารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเนี่ยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์คว้าแชมป์เนี่ยหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับตั้งแต่ก่อนเริ่มซีซั่นแล้วนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลมันดันทำได้ดีนะแต่ว่าทำแบบนี้นะครับเหมือนเส้นชัยไม่มีอ่ะสำหรับอาร์เซนอลนะครับเส้นชัยอาจจะหายไปนะฮะ โอเคครับแมนซิตี้ต่อหนึ่งลูกเลยนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับเยอะมากๆนะครับเยอะจริงๆนะฮะอ่าแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรๆเลยนะครับสำหรับในเกมนี้ผมคิดว่าเป็นต่อแบบนี้เนี่ยนะครับชัดเจนในแง่ของราคาอยู่แล้วนะครับสูงต่ำเปิดถึงสามลูกนะครับซิตี้อยู่อันดับสองอาร์เซนอลอยู่อันดับหนึ่งนะครับเตะน้อยกว่าทั้งสองเกมด้วยสำหรับซิตี้นะครับห่างแค่ห้าแต้มเองนะครับถ้าวันนี้เนี่ยไปตัดกันแต่ถ้าอาร์เซนอลเอาชนะได้เนี่ยเซอร์ไพรส์เลยนะ นะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับซิตี้กดไปถึงเก้าเกมนะครับนัดล่าสุดที่อาร์เซนอลเอาชนะเนี่ยนะครับเกมเยือนด้วยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในศึก เอฟ เอ ครับนะครับ สองศูนย์ แค่นั้นเองนอกนั้นนะครับโดนเก็บเรียบในลีกนะครับนัดอ่าเนี่ยโดนเผาเครื่องไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์แจ็คกีลิตนะครับแล้วก็เควินเดบลุยนะเดบอยนั่นเองนะจอร์จินโญ่นะครับเละเทะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลนะพักหลังมาออกทะเลครับจริงๆส่วนทางด้านของซิตี้ไม่ต้องพูดถึงฟอร์มครับสิบนัดหลังสุดเก็บเรียบเลยนะครับจะมีเสมอบาเยิร์นมิวนิกในเกมที่สองของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งนั้นแค่นั้นเองนะครับ เอฟ เอ ครับก็ชนะเชฟฟิลด์ สามศูนย์ เข้าไปชิงกับแมนยูเรียบร้อยนะครับผมจะไปดูซิตี้เจอกับชิงกับแมนยูนะ นะครับถ้าใครที่ติดตามช่องผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดูนะครับส่วนฟอร์มของอาร์เซนอลครับเนี่ยฮะทำแต้มหล่นหายไปทั้งหมดหกแต้มนะครับจากสามเกมก็ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับจะออกหนักไปทางด้านของลูกเสมอซะส่วนใหญ่แบบนี้เสียหายพอสมควรเลยนะครับ จากการลุ้นถ้วยเดียวเนี่ยตอนนี้คือจับนะครับส่วนสกอร์สูงค่อนข้างทำได้ดีครับพักหลังมาอาร์เซนอลยิงได้เยอะก็จริงแต่แผงหลังค่อนข้างที่จะมีปัญหาพอสมควรนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมคิดว่ามีปัญหาจริงๆนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับกาเบรียลไมเกสกับโฮดิ้งเนี่ยครับเอาไม่อยู่เลยนะ นะครับถ้าเป็นโฮดิ้งแบบนี้อันตรายเลยนะครับก็ ต้องต้องเสริมในชุดนี้นะครับโฮดิ้งเนี่ยเอาไม่อยู่ครับผมพูดจริงๆนะครับแล้วก็ราคาหนึ่งลูกแบบนี้ซิตี้ก้าวผ่านได้ดีด้วยนะครับซิตี้จะเจอฟูลแลมนะครับส่วนอาร์เซนอลเจองานหนักด้วยครับเชลซีนิวคาสเซิลไบรตันโอ้โหสามเกมติดนี่เหนื่อยเลยนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะรอดนะสำหรับแชมป์ในปีนี้นะครับถ้ามองตามความเป็นจริงแล้วนะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับในนัดที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าจบจบเกมปุ๊บนักเตะของอาร์เซนอลถึงกับล้มเกือบทุกคนนะครับล้มไปนอนเลยนะก็ต้องบอกว่าทุ่มเทจริงๆครับแต่ว่าผลงานที่ออกมามัน มันก็อย่างว่ามันคงต้องเสียใจอยู่นิดนึงนะครับเกมในวันนี้นะครับอาร์เซนอลนะครับน่าเป็นชุดเดิมนะครับมาร์ติเนลลี่กาเบรียลเยซุสซาก้าโอเดกาดปาเตนะครับชาก้ารวมถึงเซนเซนโก้ฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาเป็นไวท์ นะครับแล้วก็โฮดิ้งเนี่ยครับรวมถึงกาเบรียลมาဂาเยสนะครับแล้วก็แรมเดลฮะ ชุดเดิมเลยนะครับส่วนทางด้านของซิตี้ครับมาเป๊ปปรับกับปรับมาเล่นแผนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับกลับเป็นแผนที่ลงตัวในช่วงเลขสองนี้ด้วยนะครับฮาแลนด์ยืนหน้าเดอร์บอยกุนโดกันแจ็คกิลิตรวมถึงซินบากุนโดกันนะครับน่าจะย้ายไปบาซ่าด้วยนะในซีซั่นหน้านะครับโรดี้นะครับดันสโตนขึ้นมาคานจี้นะครับดีอาร์สลาปอตเนี่ยครับรวมถึงเอเดซันเนี่ยส่วนตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง กลับมาเล่นแผนนี้เนี่ยลุกเต็มกำลังนะครับแล้วก็ส่งเสริมฮาแลนด์ด้วยที่จังหวะเข้าฮอตอ่ะนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะรัดกุมกันพอสมควรนะฮะ นะครับส่วนเกมลุกก็ทั้งคู่ดีทั้งคู่นะแต่ว่าแผงหลังตอนนี้อาร์เซนอลมันเอาไม่อยู่ดิดังนั้นนะครับด้วยราคาที่ออกมาต่อถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับมันคงต้องอยู่ซิตี้นะ นะครับมันเป็นไปอื่นนอกอื่นไม่ได้เลยนะครับผมคิดว่าถ้าซิตี้นะครับชนะก็แค่เม็ดเดียวนะครับแต่ผมคิดว่าซิตี้น่าจะชนะแน่ด้วยรูปแบบรูปฟอร์มนะตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยพลาดจริงๆครับสำหรับสามเกมหลังนะครับทำแต้มไปหล่นหายเองนะครับก็ต้องคงเจ็บใจเจ็บความแค้นนะครับไปสู้กันในซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเกมคู่นี้ผมคิดว่าซิตี้น่าจะกำชัยเหนือทางด้านของอาร์เซนอลได้ผมว่าได้ไม่ยากด้วยนะครับหนึ่งเม็ดอาจจะมีให้เห็นแล้วก็ไปลุ้นกันสำหรับนัดที่เหลือแล้วกันครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่านะครับ ซิตี้ก็ยังคงมีดีเหนือกว่าทางด้านของอาร์เซนอลอย่างชัดเจนนะครับฟันธงเลยนะครับ คู่สุดท้ายนะครับอ่าโคปาเดเรอ่าโคปาอิตาเลียครับนะไม่ใช่โคปาเดเรนะครับโคปาอิตาเลียครับนัดที่สองนะครับนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของอินเตอร์นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นฟิออเรนติน่ากับเคโมเนนเซ่นะครับน่าจะเป็นฟิออแหละที่เข้าชิงนะนะครับส่วนคู่นี้มีโอกาสทั้งคู่นะครับแต่ต้องไปลุ้นกันว่าเกมในวันนี้จะออกมาในแบบไหนนะครับอ่าอินเตอร์มิลานต่อครึ่งลูกนะครับผมถือว่าเยอะนะ นะครับด้วยฟอร์มณตอนนี้ด้วยนะครับแต่ว่าราคาพูเนี่ยบทเสมออาจจะมีให้เห็นกันนะครับสำหรับเสมอในจ่ายน้อยจริงๆครับจ่าย สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อินเตอร์มิลานอยู่อันดับหกครับส่วนยูเว่อยู่อันดับสามนะครับอุทธรนะครับคืนสิบห้าแต้มมาแล้วนะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยอินเตอร์มิลานเอาชนะได้แค่เกมเดียวครับจบไว้ที่ผลเสมอถึงห้าเกมนะครับแล้วก็แพ้กับยูเวนตุสถึงสี่เกมกีราคาแค่สองเกมเท่านั้นนะครับไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่สำหรับอินเตอร์มิลานเมื่อเจอกับยูเวนตุสนะครับ แล้วก็เกมในบ้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับพักหลังมาต่อยูเวนตุสทั้งหมดแต่ว่าก็เสียราคาไปทั้งหมดนะนะครับเป็นบอลแพ้ทางให้กับยูเวนตุสพอสมควรนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านเนี่ยนะครับปีนี้เลยเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับวันที่ยี่สิบแพ้กับยูเวนตุสคาบ้าน หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งเป็นเกมในลีกก่อนหน้านี้เสมอกันมานะครับในปีที่แล้วนะครับแล้วก็อ่า เอส ซี ครับเนี่ยนะครับเสมอกันมาแต่ว่าบอลถ้วยนัดล่าสุดเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับอินเตอร์มิลานเพิ่งถล่มเอมโบลีไป สามศูนย์ นะครับก็ฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆนะนะครับก็มองไม่ออกเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เข้ารอบลึกไปนะครับน่าจะมีลุ้นอยู่ถ้วยเดียวกับถ้วยนี้นะครับเป็นเฉพาะบอลถ้วยแล้วกันในซีซั่นนี้นะครับส่วนยูเวนตุสแพ้นาโปลีคาบ้านมา หนึ่งศูนย์ นะครับผมมองว่าเก็บตัวมาเล่นนัดนี้พอสมควรเลยนะครับในนัดเล่นราคาแบบนี้ก็ชัดเจนครับสูสีกันในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับก็คงต้องดูกันว่าจะเป็นยังนัดล่าสุดเนี่ยถือว่านะครับพักตัวหลักทั้งหมดหลายหลายตัวเลยนะครับอังเคลดิมาเรียนะครับรวมถึงดูซานวราโฮวิชด้วยนะครับพอปกบ้ามีชื่อมาสำรองแล้วนะครับน่าสลัดอาการบาดเจ็บมาแล้วในซีซั่นนี้นะครับตัวแบนครับมีฮอนกานาโดโดนแบนไปครับสำหรับยูเวนตุสนะส่วนอินเตอร์มิลานครับเหนื่อยเลยนะครับเตเลสนะครับรวมถึง โรเมโอลูกากูด้วยอาจจะโดนแบนในหน้านี้นัดนี้นะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ย นะครับผมมองว่าแผงรุกเนี่ยอาจจะขาดหายไปเหมือนกันครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับน่าจะเป็นทางด้านของอ่า ลาติโลมาติเนสนะครับที่ลงมารวมถึงเบลล่านะครับดัมฟิตก็นะครับเอดินเซโก้มากกว่านะที่จะอยู่ในบอลถ้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับวันนี้ผมคิดว่า rotation นักเตะอย่างแน่นอนส่วนทางด้านของยูเวนตุสนะครับก็น่าจะ เปลี่ยนนักเตะหลายๆตัวเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นในคิวของซีซ่าเวลาดูซานวลาโฮวิชอังเคลดิมาเรียนะครับที่โชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันในบอลรายการนี้นะครับมาติเนสกับโกนาโดนะครับที่ยิงไปแล้วฝั่งละคนละหนึ่งประตูนะครับในซีซั่นในบอลรายการแบบนี้แต่วันนี้ทั้งคู่เนี่ยนะครับโกนาโดน่าจะโดนแบนไปนะครับส่วนทางด้านของ มาติเนสนะครับน่าจะได้ลงอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นในคู่นี้เนี่ยผมมองว่าตัวนักเตะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรและฟอร์มก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับเกมแรกเสมอกันในบ้านยูเวนตุสมานะครับเกมนี้ก็ชี้ชะตานะครับวัดกันเลยทีเดียวผมมองว่าเกมนี้เนี่ยด้วยราคาที่ออกมานะครับอินเตอร์มิลานมักแพ้ทางยูเวนตุสพอสมควรนะครับแล้วก็จากการพักตัวนัดที่แล้วเนี่ยนะครับยูเวนตุสถึงจะเจองานหนักกับนาโปลีมาแต่ผมว่าน่าจะมีการคิดแผน rotation นักเตะยูเวนตุสปีนี้นะครับไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับในลีกก็ไม่มีเห็นดังนั้นเหลือนะครับใบถ้วยนี้ถ้วยเดียวหลังชนฝาแล้วครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่ายูเวนตุสไม่น่าแพ้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นคู่สุดท้ายบอลถ้วยแบบนี้นะครับชอบที่บอลรองมากกว่านะครับยูเวนตุสน่าจะทำได้ดีครับในเกมนี้ซึ่งเหลือไม่มีเหตุผลอื่นใดประกอบนะครับเหลือแค่เม็ดเดียวแล้วก็สถิติที่เจอกันยูเวนตุสก็ทำได้ดีด้วยดังนั้นผมคิดว่ามองว่าเกมนี้ยูเวนตุสน่าจะทำได้ดีสุดๆนะครับ ดังนั้นหก ห้าตัวชัวร์แน่นะครับสำหรับค่ำคืนวันพุธแบบนี้นะครับผมชอบไปที่สกอร์สูงนะสำหรับคู่แรกนะครับแล้วก็เชลซีครับแล้วก็เสมอครับอยู่ที่เวสต์แฮมครับซิตี้นะครับรวมถึงยูเวนตุสนี่นะครับลุยกันไปนะครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหวังว่าวันนี้ทีเด็ดของผมนะครับจะทำเงินให้ทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่ก็ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีครับผม